ที่นครนายก ชายวัย 68 ปี เตรียมหนีศูนย์คนไร้ที่พึ่งนครนายก ชายวัย 68 ปีว่าอากาศร้อนกลัวตายด้วยโรคฮีทสโตรกใช้เสื้อผ้ามัดรวมกันคล้ายเชือกหนีออกจากศูนย์คนไร้ที่พึ่งจังหวัดนครนายก เมื่อเวลา 16:45 น.ของวันนี้ ศูนย์วิทยุเมืองนครนายกได้รับแจ้งเหตุมีชายใส่เสื้อผ้ามัดต่อกันหลายคล้ายเชือกเตรียมที่จะหนีออกจากศูนย์ช่วยเหลือคนไร้ที่พึ่งนครนายกบริเวณขนส่งศรีเมืองหลังเก่าหรือตลาดนัดเปิดท้ายของขนส่งศรีเมือง ศูนย์วิทยุเมืองนครนายกจึงประสานสายตรวจรถจักรยานยนต์กู้ภัยร่วมกตัญญูไปยังที่รับแจ้งพบชายสูงอายุกำลังเอะอะโวยวายอยู่ที่ระเบียงของตึกชั้น 3ของศูนย์ช่วยเหลือคนไร้ที่พึ่ง ต่อมาทราบชื่อคือนายคุ้มชัยศรีภูธรอายุ 68 ปีได้ตะโกนพูดคุยกับผู้สื่อข่าวว่าตนนั้นทนไม่ไหวเพราะอากาศในห้องร้อนมากไม่มีอากาศหายใจและกลัวเป็นโรคฮีทสโตรกตายจึงได้ใช้เสื้อผ้ามัดรวมกันที่บานเกล็ดของหน้าต่างและห้องน้ำเพื่อที่จะได้หนีออกมาจากห้องเป็นตึกอาคาร3ชั้นออกมาอยู่ที่ระเบียงจนกระทั่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจและกู้ภัยร่วมกตัญญูมาช่วยเหลือนำตัวลงมาและได้มาคุมตัวนายคุ้มชัยศรีภูธรไปดูแลที่สถานีตำรวจภูธรเมืองนครนายกเนื่องจากทางญาติที่ศูนย์ช่วยเหลือคนไร้ที่พึ่งได้โทรประสานทางญาติไปเมื่อวันศุกร์และจะเดินทางมารับตัวคุณลุงในวันจันทร์นี้ จากการสัมภาษณ์ของเจ้าที่ศูนย์ช่วยเหลือคนไร้ที่พึ่งได้เล่าว่า มีชาวบ้านพบชายเดินหลงทาง เป็นชายสูงและเดินอยู่ในตัวเมืองนครนายกจึงได้เดินทางไปรับตัวมาไว้ที่ศูนย์ช่วยเหลือคนไร้ที่พึ่งตั้งแต่วันศุกร์ที่ 23 มิถุนายนที่ผ่านมาและทางศูนย์ได้ติดต่อประสานกับทางญาติแล้วแจ้งว่าจะมารับตัวนายคุ้มชัยศรีภูธรในวันจันทร์ที่ 26 มิถุนายนนี้แต่ก็มาเกิดเรื่องเสียก่อนครับ สมบัติราชานนท์เนินใหม่ภาพข่าวสามารถเมฆใจดีรายงาน